How to protect yourself from COVID nineteen. Grade four Conversation. Wear a face mask. Wear a face mask. Number two, wash your hands often with soap and water. Wash your hands often with soap and water. Number three, wipe your hands with alcohol gel. Wipe your hands with alcohol gel. Number four, keep social distancing. Keep social distancing. One more time. Keep social distancing. Number five, avoid crowded places. Avoid crowded places. Avoid crowded places. Number six, eat healthy and cooked food. Eat healthy and cooked food. Cover your nose when coughing and sneezing. Cover your nose when coughing and sneezing. Cover your nose when coughing and sneezing. Always check your body temperature. Always check your body temperature. Always check your body temperature. Do exercise. Do exercise. Do exercise. Number ten, see a doctor when you feel sick. See a doctor when you feel sick.
สวัสดีค่ะ คุณครู Vacharee Suwannaket จากโรงเรียนสารสาสน์ประชาอุทิศพิทยาคาร วันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ วันนี้นะคะเหมือนเดิมเราจะมีคณิตคิดสนุกมาหกข้อ มาดูโจทย์ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อหก ข้อหนึ่ง ยี่สิบ ข้อสอง สามสิบ ข้อสาม สี่สิบ ข้อสี่ ห้าสิบ ข้อห้า หกสิบ และข้อเจ็ด ข้อหก เจ็ดสิบ อ่ะทีนี้หัวข้อที่เชื่อให้มา ให้มาว่าอะไรคูณสิบ อะไรคูณสิบเท่ากับยี่สิบอะไรคูณอะไรคูณสิบเท่ากับยี่สิบทีนี้วิธีคิดอะไรคูณสิบเท่ากับ ยี่สิบที่เชอร์บอกเคยบอกว่าถ้าคูณด้วยเลขอะไรนักเรียนไปท่องสูตรคูณแม่นั้นถูกต้องไหมอันนี้คูณด้วยสิบนักเรียนก็ไปท่องสูตรคูณแม่สิบ สิบคูณอะไรได้ยี่สิบอ้าวรู้ยังสิบคูณเท่าไหร่คะสองเนาะสิบคูณสองได้ยี่สิบเอามาไหม ได้เนาะความรู้เดิมมาแล้วป้ายสิบคูณอะไร สิบคูณอะไรได้ยี่สิบเหมือนเดิมที่เชื่อซ้ำอีกหนึ่งรอบให้อีกหนึ่งรอบเพราะนั้นสิบคูณสองเท่ากับยี่สิบต่อไปสิบคูณอะไรได้เท่ากับสามสิบก็สิบคูณสามต่อไปสิบคูณอะไรได้สี่สิบก็เป็นสิบคูณสี่ต่อไปสิบคูณอะไรได้เท่ากับห้าสิบก็สิบคูณห้าต่อไป สิบคูณอะไรได้กับ หก หกสิบก็คือสิบคูณหก ข้อสุดท้ายนะคะสิบคูณอะไรได้เท่ากับเจ็ดสิบก็สิบคูณเจ็ด นี่คือท่องสูตรคูณแม่สิบทีนี้ teacher จะให้วิธีลัด เพื่อเอาไปใช้นะคะเช่นเลขอะไรก็แล้วแต่ถ้าคูณด้วยสิบเราได้เลขตัวนั้นก็คือเลขอะไรคะเลขสองก็ใส่สองคูณสิบเติมศูนย์ไปหนึ่งตัวเลขอะไรคะเลขสามคูณสิบใส่เลขตัวนั้นก็คือเลขสามเติมศูนย์ไปหนึ่งตัวเลขอะไรคูณสิบก็คือเลขสี่ เติมศูนย์ไปหนึ่งตัวเลขอะไรในที่นี้คือเลขห้าคูณสิบก็เติมศูนย์ไปหนึ่งตัวเลขอะไรในที่นี้ก็คือหกเติมศูนย์ไปหนึ่งตัวเลขอะไร ในที่นี้คือเจ็ดเติมศูนย์ไปหนึ่งตัวก็คือเจ็ดสิบโอเคไหมคะ วันนี้ยังเป็นเรื่องเดิมอยู่นะคะเรื่องการคูณจำนวนสองหลักกับจำนวนที่มากกว่าสองหลัก นะคะทีนี้การคูณคืออะไรนักเรียนต้องจำตรงนี้ให้ได้นะคะการคูณคือการบวกเลขที่เท่ากันอย่างลัดไปพร้อม teacher ค่ะพูดด้วยแล้วจำนะคะ การคูณคือการบวกเลขที่เท่ากันอย่างลัด อ่าโอเคนะคะเดี๋ยวเราจะไปแสดงวิธีทำกัน นะคะ ที่เราจะไปคูณนะคะไปแสดงวิธีทำ หัวใจสำคัญของการคูณก็คือนักเรียนต้องท่องสูตรคูณให้ได้ teacher มีเพลงมาฝากนะคะครั้งที่แล้วเหมือนครั้งที่แล้วค่ะขอทวนเหมือนครั้งที่แล้วเหมือนคลิปที่แล้วเนาะเราจะได้ ร้องได้คล่องค่อนข้างคล่องแล้วก็ท่องคล่องคล่องเนาะเอาไปใช้ให้ได้นะคะเอาไปพร้อม teacher เสียงแหบไปหน่อยก็พอได้ลองดูนะคะไป เพลงสูตรคูณนะคะ teacher ไม่ไม่ไม่ต้องทวนเนื้อแล้วเนาะร้องเลยเนาะ ไปพร้อม teacher เลย สูตรคูณเพลินเพลง บรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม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 สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่สูตรคูณเพลินเพลง บรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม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 สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหกสูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง เอาเท่านี้นะคะนอกนั้นก็ไปแม่สี่แม่ห้าแม่หกนะคะข้อสำคัญนักเรียนไปท่องสูตรคูณให้คล่องนะคะฝากเพลงไปร้องด้วยเนาะ อ้าวต่อไปดูข้อที่หนึ่ง มาดูวิธีทำข้อที่หนึ่งนักเรียนอ่านโจทย์พร้อม teacher ข้อหนึ่งค่ะไปพร้อม teacher ข้อหนึ่งค่ะ แปดคูณ ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบ ตัวตั้งคือแปดตัวคูณคือ ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบ ทีนี้ถ้าเราจะเอาแปดเป็นตัวตั้งข้างบนแล้วก็เอา ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบ เป็นตัวคูณนะคะมันจะคูณค่อนข้างหลายบรรทัดเนาะตั้งสี่บรรทัดถ้าห้อยศูนย์เยื้องศูนย์เนาะสี่บรรทัดบวกอีกบรรทัดก็จะเป็นห้าบรรทัดไม่สะดวกนะคะ teacher บอกแล้วในคลิปที่แล้วว่าตัวตั้งกับตัวคูณสามารถสลับที่กันได้เอามาดู ตัวตั้งกับตัวคูณสามารถสลับที่กันได้เพราะฉะนั้น teacher จะเอาตัว คูณมาเป็นตัวตั้งนะคะไปพร้อม teacher เลยห้า เท่าไหร่คะห้าหมื่นเจ็ด พันหนึ่งร้อยสามสิบไปพร้อม teacher เลย คูณด้วยเท่าไหร่คะ คูณด้วยแปด คูณด้วยแปด ยังย้ำอยู่นะคะตัวข้างหน้าคือตัวตั้งตัวข้างหลังตัวคือตัวคูณแต่ถ้าคูณไม่สะดวกตัวตั้งกับตัวคูณสามารถสลับที่กันได้โดยเอาตัวคูณมาเป็นตัวตั้งแล้วก็เอาตัวตั้งมาเป็นตัวคูณนักเรียนมาอ่านโจทย์ข้อที่หนึ่งพร้อม teacher นะคะมาอ่านโจทย์ข้อที่หนึ่งพร้อม teacher ข้อหนึ่งค่ะสี่ร้อยหกสิบห้าคูณยี่สิบ สี่ร้อยหกสิบห้าคูณยี่สิบวิธีการทำนักเรียนยกโจทย์มาสี่ร้อยหกสิบห้าคือตัวตั้งเพราะอยู่ข้างหน้ายี่สิบคือตัวคูณเพราะมันอยู่หลังเครื่องหมายคูณอ้าวทีนี้มาใช้วิธีการเริ่มแล้วนะคะเริ่มวิธีการนักเรียนดูให้ดีนะคะนักเรียนยกตัวตั้งมาสี่ร้อยหกสิบห้านักเรียนยกตัวตั้งมาสี่ร้อยหกสิบห้า ชัดหรือเปล่าเนี่ยคะสี่ร้อยหก สิบห้า คูณยี่สิบ แทนที่เราจะคูณด้วยยี่สิบไปเลยเราก็แยกนะแยกแยกยี่สิบว่า สิบคูณอะไรได้ยี่สิบเมื่อกี้เราฝึกไปแล้วเนาะในลับสมอง สิบคูณอะไรได้ยี่สิบจำได้ไหมท่องสูตรคูณแม่สิบเนาะสิบคูณอะไรนักเรียนคูณอะไรคะสิบคูณสองนี่งงไหมนี่เริ่มเอามาใช้แล้วนะคะเพราะนั้นยี่สิบ teacher จะเขียนว่าสองคูณกับสิบเอาสองมาไว้ข้างหน้าเพื่อที่ว่าเราจะเอาสองนะไปคูณกับสี่ร้อยหกสิบห้าก่อนพอได้คำตอบได้สี่ร้อยหกเอาสี่ร้อยหกสิบห้าไปคูณกับสองได้เท่าไหร่ปั๊บพอคูณด้วยสิบเราจะได้เลขตัวนั้นแล้วเติมศูนย์เห็นไหมตรงนี้คือมันจะเริ่มได้คำตอบที่ง่ายขึ้นทำไม teacher เอาสองมาไว้ข้างหน้าเอาสิบไปไว้ข้างหลัง teacher ต้องการเอาสองไปคูณกับหก สี่ร้อยหกสิบห้าก่อนว่าได้เท่าไหร่พอคูณได้เท่าไหร่ปั๊บแล้วถึงจะมาคูณด้วยสิบ มันก็คือตัวเลขที่ได้คูณด้วยสิบก็เติมศูนย์ไปตัวหนึ่งเห็นไหมคะ เอาไปใช้เนาะเอาไปใช้มาเริ่มนะคะสี่ร้อยหกสิบห้าคูณด้วยสอง teacher ขีดเส้นใต้ให้เนาะ เอาสี่ร้อยหกสิบห้าตรงนี้นะคะคูณด้วยสองซะก่อนนะคะ teacher ขีดเส้นใต้ให้เพราะฉะนั้นเอาไปพร้อม teacher เลยค่ะ สองคูณห้าได้ สิบ teacher เริ่มเริ่มเริ่มไม่เขียนไม่ไม่เขียนทดให้ในกระดาษแล้วเนาะใส่เลขตัวหลังนะคะทดเลขตัวหน้าสองไปท่องสูตรคูณแม่สอง เทียบสูตรคูณให้หน่อยหนึ่ง teacher เทียบสูตรคูณให้หน่อยอ้าวไปท่องสูตรคูณแม่สองเห็นไหมคะ สองคูณห้าได้เท่าไหร่ สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสิบแปดสองห้าได้สิบเห็นไหมคะ สองห้าได้สิบเพราะฉะนั้นเอาเลขตัวหลังไปใส่ก็คือเลขศูนย์ ทดเลขตัวหน้าก็คือเลขหนึ่งทดตรงนี้นะ teacher วางตรงนี้เลยเนาะต่อไป สองคูณหกได้เท่าไหร่สองห้าสิบสองหกสิบสองสิบสองทดหนึ่งก็เป็นสิบสาม เอาตั้งใจให้ดีนะสิบสามเราใส่เลขตัวหลังก็คือเลขสามทดเลขหนึ่ง ถูกต้องไหมต่อไป สองคูณสี่ได้ แปด สองคูณสี่ได้แปดทดอีกหนึ่งก็เป็นเก้า เห็นไหมคะได้แล้วเพราะนั้น สี่ร้อยหกสิบห้าคูณด้วยสองได้เก้าร้อยสามสิบเสร็จแล้ว teacher ดึงเลข คูณด้วยสิบตัวนี้ลงมาอ่านักเรียนก็จะรู้วิธีแล้วว่ารู้แล้วว่าข้อนี้ได้คำตอบเท่าไหร่ teacher บอกว่าเลขอะไรก็แล้วแต่ถ้าคูณสิบได้เลขตัวเดิมเติมศูนย์หนึ่งตัวถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะได้เก้าร้อยเท่าไหร่คะเก้าร้อยสามสิบได้เลขตัวเดิมก็คือเก้าร้อยสามสิบ พอคูณด้วยสิบนักเรียนไม่ต้องไปนั่งคูณเลยค่ะเติมศูนย์ลงไปหนึ่งตัวเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเพราะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ เก้าพันสามร้อย งงไหมคะคำตอบข้อนี้นะคะเขียนเป็นเลขไทยก็คือ เก้าพัน เท่าไหร่คะ เก้าพันสามร้อย โอเคไหมคะงงไหม งงไหมคะ ต้องทวนอีกรอบหนึ่งไหม ต้องไหมคะ นะคะ การคูณนักเรียนแยก ยี่สิบ ลงมาว่า สิบ คูณอะไรได้ ยี่สิบ ก็ สิบ คูณ สอง นะคะ เอา สอง มาไว้ข้างหน้าเพื่อที่ว่าเอา สอง ไปคูณกับ สี่ร้อยหกสิบห้า ได้เท่าไหร่ ในที่นี้ก็คูณแล้ว คูณให้ดูแล้วเมื่อกี้ได้ เก้าร้อยสามสิบ เก้าร้อยสามสิบ พอคูณด้วย สิบ ปั๊บ นักเรียนก็ได้ตัวเลขเดิม เก้าร้อยสามสิบ เติม ศูนย์ ไปหนึ่งตัว มันก็จะได้คำตอบเมื่อคือ ก็คือคำตอบออกมาก็คือ เก้าพันสามร้อย โอเคไหมคะ เนาะ ไม่ยากเกินความสามารถของพวกเราเนาะ สู้ๆเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวต่อข้อสองค่ะ นะคะ นักเรียนอ่านโจทย์ไปพร้อม teacher นะ สามสิบคูณ แปดพันหนึ่งร้อยสี่ สามสิบคูณ แปดพันหนึ่งร้อยสี่ อ้าว ทีนี้ สามสิบ มาอยู่ข้างหน้า แล้วเมื่อกี้ข้อหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ข้อหนึ่ง ยี่สิบ มาอยู่ข้างหลังเนาะ ทีนี้ สามสิบ มันอยู่ข้างหน้า มันจะคล้ายกันนะคะ มันจะคล้ายกันนะ มันจะคล้ายกัน รู้วิธี อ้าว เพราะนั้นขั้นตอนที่หนึ่งนักเรียนยกโจทย์มา สามสิบคูณ แปดพันหนึ่งร้อยสี่ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ สามสิบคูณ แปดพันหนึ่งร้อยสี่ เสร็จแล้วพอได้ยกโจทย์มาปั๊บ นักเรียนก็ยกไอ้ข้างหลังนักเรียนยกมา แปด แปดพันหนึ่งร้อยสี่ นักเรียนยกมา แปดพันหนึ่งร้อยสี่ นักเรียนยกมา เห็นไหมคะ เสร็จแล้วไอ้สามสิบเนี่ย นักเรียนก็ไปคิดว่า สิบคูณอะไรได้สามสิบ สิบคูณอะไรได้สามสิบ เออ สิบอะไรคะ สิบคูณ สิบคูณ ตอบ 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 สิบคูณ อย่ากลัวผิดนะคะ สิบคูณสาม เพราะฉะนั้น สามสิบ จะแยกออกมาเป็น สิบคูณสาม ถูกต้องไหม teacher ไม่เอา ไม่เอาสาม ไม่เอาสามไว้หน้านะคะ ไม่เอาสามไว้หน้า เอาสามมาไว้ตัวหลัง เพราะว่าถ้า ถ้าเราเอาสามมาไว้ ถ้าเอาสามมาไว้ข้างหลัง มันก็จะเอาสามไปคูณกับ แปดพันหนึ่งร้อยสี่ เลย มันก็จะได้หาคำตอบได้ง่ายขึ้น พอมาคูณสุดท้ายคูณด้วยสิบ มันจะได้คำตอบเร็ว ถูกต้องไหม teacher เอาสาม สามสิบ แยกได้เป็น สิบคูณสาม teacher ไม่เอาสามไว้ข้างหน้า teacher เอาสิบไว้ข้างหน้านะคะ เพื่อที่ว่าพอสามมาไว้ข้างหลังเนี่ย สามมาคูณกับ แปดพัน ได้เท่าไหร่ปุ๊บ นักเรียนก็มาคูณด้วยสิบ พอคูณด้วยสิบ ได้ตัวเลขตรงนี้ได้เท่าไหร่ก็เติมศูนย์ไปเลย จะหาคำตอบได้ง่ายนะคะ ไปพร้อม teacher อ้าว จุดคูณแม่อะไรคะ แม่อะไรคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้คูณได้คูณด้วยสองแล้วก็ท่องแม่สอง ทีนี้คูณด้วยสามเราก็ไปท่องสูตรคูณแม่สามนะคะ ขอขยับนิดหนึ่งนะ อ่ะไปท่องแม่สามนะคะ ไปพร้อม teacher เนาะ ไปพร้อม teacher เนาะ ไปท่องแม่สามไป เหมือนเดิมนะคะ คูณตัวหลัง เอาสามคูณหน่วยสิบร้อยพัน เอาสามคูณหน่วยสิบร้อยพัน teacher ไม่ไปทดแล้วนะ ขอเขียนตรงนี้เลยนะคะสามคูณสี่ได้เท่าไหร่คะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ได้สิบสองวิธีการครั้งที่แล้วได้สิบสองนักเรียนต้องเอาตัวเลขตัวหลังไปใส่ก็คือเลขสองตัวทดก็คือเลขหนึ่งถูกต้องไหม ต่อไปสามคูณศูนย์ได้เท่ากับศูนย์ ศูนย์ไปบวกหนึ่งได้เท่ากับศูนย์บวกหนึ่งได้เท่ากับหนึ่ง ต่อไปสามคูณหนึ่ง สามคูณหนึ่งได้เท่าไหร่คะได้สามไม่มีตัวทดเนาะขยับข้างหน้ามาเรื่อยๆต่อไปสามคูณแปด สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปดเท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่เราใส่ยี่สิบสี่ได้เลยเพราะไม่มีตัวคูณต่อแล้วไม่มีหลักคูณต่อเพราะนั้นนักเรียนก็ใส่ยี่สิบสี่ไปได้เลยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนเอาสามไปคูณแปดพาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว teacher ใส่ตรงนี้ผิดไปละเอาสามไปคูณ แปดพันหนึ่งร้อยสี่ มันก็จะได้มาเท่ากับ สองหมื่นสี่ สี่พันสามร้อยสิบสอง เดี๋ยว teacher จะลบตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะต่อต่อไปเสร็จแล้วสิบข้างหน้าเนี่ยนักเรียนยกลงมาสิบนักเรียนยกลงมาเห็นไหมคะ ตรงนี้คูณแล้วได้เท่ากับเอา แปดพันหนึ่งร้อยสี่ ไปคูณกับสามได้มา สองหมื่นสี่พันสามร้อยสิบสอง เพราะฉะนั้นพอเอา สองหมื่นสี่พันสามร้อยสิบสอง ไปคูณด้วยสิบนักเรียนก็ได้ตัวเลขเดิมตรงนี้ นะคะตัวเลขเดิมก็คือ สองหมื่น สองหมื่นสี่พันสามร้อยสิบสอง ในยกลงมา แล้วก็พอคูณสิบปั๊บไม่ต้องไปเสียเวลาคูณนักเรียนสามารถเติมศูนย์ได้เลยคำตอบข้อนี้ก็คือเห็นไหมคะง่ายเห็นไหมคะคำตอบข้อนี้ก็คือเท่าไหร่คะไปตอบพร้อมกันเป็นเลขไทยเท่าไหร่คะสองแสนสี่หมื่นสาม เท่าไหร่คะสามพันตอบสิคะหนึ่งร้อยยี่สิบอ้าวโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ เนาะ โจทย์ข้อที่สามไปพร้อม teacher นะคะสามร้อยเจ็ดสิบเก้าคูณสี่สิบ สามร้อยเจ็ดสิบเก้าคูณสี่สิบ สามร้อยเจ็ดสิบเก้าคือตัวตั้งสี่สิบคือตัวคูณเพราะมันอยู่หลังเครื่องหมายคูณเนาะสี่สิบอยู่หลังตัวสี่สิบอยู่หลังเครื่องหมายคูณสี่สิบคือตัวคูณข้างหน้าคือตัวตั้งเสมอขั้นตอนที่หนึ่งวิธีทำก็คือนักเรียนยกโจทย์ลงมาสามร้อยเจ็ดสิบเก้าคูณสี่สิบ นะคะพอขั้นตอนต่อไปนักเรียนก็ยกสามร้อยเจ็ดสิบเก้าลงมานักเรียนก็ไปท่องสูตรคูณสิสี่สิบเนี่ยได้เท่ากับสิบคูณอะไรได้สิบคูณอะไรได้สี่สิบในที่นี้ก็คือ ในที่นี้ก็คือสิบคูณสี่หรือสี่คูณสิบถูกต้องไหม teacher จะเอาสี่มาไว้ข้างหน้า จะเอาสี่มาไว้ข้างหน้าแล้วก็เอาสิบไปไว้ข้างหลัง เอาไว้ทำไมเอาไว้เพื่อที่ว่านะคะนักเรียนดูตามนะเอาไว้ทำไมทำไมเอาสี่ไว้ข้างหน้าเอาสิบไว้ข้างหลัง เพื่อที่ว่าเราจะได้เอาสี่ไปคูณกับสามร้อยเจ็ดสิบเก้าก่อนเพื่อให้ได้คำตอบตัวนี้มาพอได้คำตอบตัวนี้มาแล้วได้สี่คูณสามร้อยเจ็ดสิบเก้าได้เท่าไหร่ปั๊บพอคูณด้วยสิบนักเรียนสามารถเติมศูนย์ไปได้เลยถูกต้องไหมคะนะคะเอาไปพร้อม teacher เลยเนาะนะคะมันขยับไปขยับมาต่อไป คูณด้วยสี่เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ไปท่องสูตรคูณแม่เท่าไหร่คะแม่สี่เอา teacher เอาสูตรคูณมาเทียบให้ดูเอาตรงนี้แล้วกันเนาะมองเห็นไหมมาเทียบให้ดูสูตรคูณมาเทียบให้ดูตรงนี้เลยจะได้เข้าใจ คูณด้วยสี่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้าคูณด้วยสี่นักเรียนก็ไปท่องสูตรคูณแม่สี่ teacher ไม่ทดให้ดูแล้วนะไม่ทดในกระดาษทดแล้วนะนะคะเพราะนั้นไปท่องสูตรคูณแม่สี่ สี่คูณเก้า สี่คูณเก้า สี่คูณหลักหน่วยสิบร้อยไปนะคะสี่คูณหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยสี่คูณเก้าไปแม่สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ แปด สามสิบสอง สี่ เก้า สามสิบหก เพราะนั้นสามสิบหกมันมีเลขสามกับเลขหกนักเรียนก็ใส่เลขหกทดเลขเลขอะไรคะทดเลขสามในหลักถัดไปนะคะต่อไปสี่คูณเจ็ดมาสี่คูณเจ็ด สี่ ห้า ยี่สิบ teacher ตัดมาตรงนี้แล้วเนาะสี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ดเท่าไหร่คะเท่าไหร่คะยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสาม ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดมีสามกับหนึ่งนักเรียนก็ใส่เลขหนึ่งทดหลักถัดไปก็คือเลขสามโอเคไหมคะต่อไปสี่คูณสาม สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สามเท่าไหร่คะสิบสอง สิบสองทดอีกสาม สิบสองทดอีกสามก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะสิบห้าอ้าวนักเรียนมองเห็นหรือยังเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อนักเรียนเอาสี่คูณสามร้อยเจ็ดสิบเก้าได้ หนึ่งพันห้าร้อยสิบหกปั๊บถ้านักเรียนคูณด้วยสิบถ้านักเรียนมาคูณด้วยสิบมันก็จะได้เลขตัวเดิมก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก ใช่ไม่ใช่คูณด้วยสิบนักเรียนไม่ต้องไปเสียเวลาคูณนักเรียนก็เติมศูนย์ไปได้เลยคำตอบข้อนี้ก็คือคำตอบข้อนี้ก็คือเท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นอ่ะมาตอบเป็นเลขไทยพร้อม teacher เลยหนึ่งหมื่นห้าพันเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยหกสิบโอเคไหมต้องทวนอีกรอบไหมคะนะคะโอเคไหมต้องทวนอีกรอบไหมนะคะเอาทวนมาเอาทวนนะทวนหน่อยสี่สิบแยกมาเป็นสี่คูณสิบเอาสิบไว้ข้างหลังเพื่อที่ว่าเอาสี่ไปคูณกับสามร้อยเจ็ดสิบเก้าได้เท่าไหร่ก่อนในที่นี้พอคูณเสร็จปั๊บมันได้เท่าไหร่นะคะรอบที่สองเนาะมันได้ หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก พอมาคูณด้วยสิบปั๊บนักเรียนก็สามารถดึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก ลงมาก็เติมศูนย์ลงไปมันก็จะได้คำตอบคือ หนึ่งหมื่น ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ โอเคไหมคะ ค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ นักเรียนค่ะ ข้อที่สี่ เดี๋ยว teacher จะลองให้นักเรียนคิดดูนะ แต่คุณครูจะขึ้นให้ไว้นิดหนึ่งลองดูนะคะ อย่ากลัวผิดนะคะ นะเรียนคณิตศาสตร์อย่ากลัวผิด ผิด teacher จะมาแก้ไขให้นะ โอเคปะ ข้อที่สี่ อ่านโจทย์พร้อมกัน ห้าสิบคูณสองร้อยสี่สิบสาม ห้าสิบคูณสองร้อยสี่สิบสาม ตัวตั้งคือ ห้าสิบ ตัวคูณคือ สองร้อยสี่สิบสาม เอานะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนักเรียนยกโจทย์มา ยกโจทย์มา เรารู้ว่า สองร้อยสี่สิบสาม เป็นตัวคูณเพราะอะไรคะ เพราะมันอยู่หลังเครื่องหมายคูณ ตัวหน้านี่คือตัวตั้งเสมอถูกต้องไหมอ่ะ พอขั้นตอนต่อไปนักเรียนก็ยกเท่าไหร่คะ สองร้อยสี่สิบสาม ลงมาตามเลยนะคะ คิดตามลงมา ยก สองร้อยสี่สิบสาม มา ทีนี้มาดูซิว่า ถ้าเราท่องสูตรคูณแม่สิบ สิบคูณอะไรได้ห้าสิบ สิบคูณอะไรได้ห้าสิบ อ้าวไป สิบอะไรคะ ตอบค่ะ สิบคูณอะไรคะ สิบคูณ สิบคูณห้า teacher เอาห้ามาไว้ข้างหลัง เพราะ เพราะ teacher เอาห้ามาไว้ข้างหลังเห็นไหมคะ เอาห้ามาไว้ข้างหลัง เพราะเวลาเราคูณต่อถัดลงมาเนี่ยนะ มันก็จะได้ตรงนี้คือเอาห้าคูณสองร้อยสี่สิบสามได้เท่าไหร่ตรงนี้ถูกต้องไหมนะคะ เสร็จแล้วพอได้ตัวเลขเท่าไหร่ตรงนี้ปั๊บ ถ้านักเรียนดึงสิบมาคูณนักเรียนก็สามารถได้ตัวเลขเนี้ย แล้วเติมศูนย์มาแล้วได้คำตอบถูกต้องไหมคะ เนี่ยเห็นไหม ถ้านักเรียนเรียนเข้าใจนักเรียนตั้งใจไม่พ้นความพยายามของเรานะคะ ลองทำดูนะคะ อีกรอบหนึ่ง สองร้อยสี่สิบสาม ยกมา ห้าสิบ ยกมา แล้วเราก็ยก สองร้อยสี่สิบสาม ขั้นตอนต่อไป ยก สองร้อยสี่สิบสาม ลงมา แล้วก็ไปท่องสูตรคูณแม่สิบ สิบคูณอะไรได้ ห้าสิบ ในที่นี้ก็คือ สิบคูณห้า teacher เอาสิบไว้ข้างหน้า แล้วเอาห้ามาไว้ข้างหลัง เพื่อที่ว่าเราเอาห้าไปคูณ สองร้อยสี่สิบสาม ได้เท่าไหร่ออกมาเป็นตัวเลขนี้ถูกต้องไหมคะ พอได้ตัวเลขนี้ปั๊บ แล้วคูณด้วยสิบ นักเรียนก็สามารถดึงตัวเลขนี้มาแล้วเติมศูนย์ไปตรงนี้คือคำตอบ โอเคไหมคะ เสร็จแล้ว teacher จะเริ่มสรุปวิธีการคูณให้นะคะ สรุปวิธีการคูณหัวใจหลักของเขานักเรียนจะต้องท่องสูตรคูณให้ได้แม่นยำนะคะ ถูกต้องและแม่นยำ ขั้นตอนที่สองก็คือนักเรียนต้องรู้ว่าตัวตั้งคืออะไรตัวคูณคืออะไร ขั้นตอนที่สามนักเรียนต้องรู้ว่าการคูณต้องคูณตั้งแต่หลักหน่วยสิบร้อยพันตั้งแต่ข้างหลังมานะคะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนมาเรื่อยๆ ขั้นตอนที่สี่ก็คือท่องเอ่อนักเรียนคูณด้วยเลขอะไร นักเรียนก็ไปท่องสูตรคูณแม่นั้น ขั้นตอนต่อไปสุดท้ายแล้วก็คือ พอได้ปั๊บคูณได้เท่าไหร่ ใส่เลขตัวหลังแล้วก็ทดเลขถัดไปตัวข้างหน้าต่อไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้คือขั้นตอนวิธีคูณ หลังจากที่จบคลิปนี้นักเรียนลองไปทบทวนสูตรคูณดูนะคะ และไปทบทวนวิธีคูณดูนะคะ โชคดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ